กูจะขายรหัสปักธงเอาว่าน้องชายกูมึงขายเป็นคนแรกเลย
โอ้เท่าไหร่ล่ะพี่
กูขายเต็มที่เลยห้าหมื่น
โอ้ห้าร้อยได้ไหมพี่
มึงมึงต่อมึงต่อกูน่าเกลียดมากเลย มึงต่อกูเหลือห้าร้อยเนี่ยนะเอ็ม
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
แม้ต้นงิ้วจะมีหนามแต่ถ้าดอกมันงามเราก็พร้อมที่จะปีนเอาลุยโดยส่วนตัวแล้วผมแทบจะไม่ได้ค่อยทำคอนเทนต์ปักธงเลยนะผมเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราปักธงนั้นมักจะมีอุปสรรคบางอย่างมาขวางกั้นดู เอา จังหวะนี้แหละต้องปักธงชก จับตาดูให้ให้ ดี ยา แอคไปหนึ่งทีแล้วก็มืออีกแล้วเฮ้ยอะ แต่จากคลิปที่แล้วนั้นนะครับผมมีคนดูบอกว่าพี่ครับพี่ปักธงหน่อยพี่ถ้าเกิดพี่ปักธงนี่คือชิวๆเลยพี่ไม่ว่าจะจีบสาวคนไหนก็ได้ทั้งนั้นคงไม่โดนไอ้หนุ่มคนนั้นแย่งไปหรอกอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะครับผมว่ามันไม่จริงนะครับผมแต่อยากจะบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยใช้ท่านี้เท่าไหร่ถ้าเกิดไม่มีคนขอนะครับผมหรือไม่ก็ตอนที่เราทำวีรกรรมแบบส้นตีนนะครับผม <laughs> ผู้ชมผมปักธงล่อมาแล้วนะผู้ชมมันคือกับดักผู้ชมคนจะร่วงภายในสามเปี้ยง <laughs> เรื่องว่าหมดเลยแม่ติดตามอยู่เฮ้ยได้ติดตามอยู่อย่างนั้นเหรอ <laughs> ได้คงเห็นวีรกรรมของเราแล้วสินะเพื่อนเอาไปนี่ผู้ชมมันคือการปักธงล่อคนจะร่วงภายในสามสองหนึ่งเปี้ยง <laughs> กับดักปักธงครับผมบาร์บี้คนเลวและซึ่งวันนี้ผมจะมาแสดงให้เห็นว่าถ้าปักธงมันไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนโดยเฉพาะบาร์บี้คนนี้ครับผม
団子団子大家族。団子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 大家族。
นี่ โชว์ไปหน่อย <laughs> ขอวิ่งด้วยแล้วกันขอวิ่งด้วยวิ่งด้วยนี่ครับผมเราอยู่หน้าน้ำพุมุมแอคประจำตำบลนะครับผมอะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเรามาทำการปักเลยละกันนะครับผมดูซิว่าอย่างที่คุณผู้ชมบอกนั้นมันจะสำเร็จหรือเปล่าผู้ชม คุณผู้ชมมีแต่น้องลิเวอร์พูลวิ่งมาฮะไม่เห็นมันจะมี ทำไมมีแต่น้องเป็ดวิ่งมาล่ะคนไม่เห็นมาเลยคุณผู้ชมหลอกผมไม่นะไม่มีใครมาเลยมีแต่เป็ดของผมเนี่ยที่มันวิ่งมาไม่นะเห็นแผ่นหลังของชายคนนี้หรือเปล่าผู้ชมจังหวะนี้แหละผมทำการปักธงหน้าน้ำพุนะครับผมแล้วเป็นยังไงคุณผู้ชมดูนะครับผม ไม่มี <coughs> ไม่มีใครมาเลย ไม่นะไม่มีใครมาเลยคุณผู้ชมไม่มาในคลิปคนอื่นเลยไม่นะ ไม่ คนดูตั๋วผม มาครับผมเราอยู่ตรงนี้เลยบอกเลยขนาดอยู่ครับ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าสัญญาณนายพามานายรู้สึกว่าฉันมีท่าปักธง โอเคมันไม่รู้นะครับผมฮะผมว่ามันจะ <laughs> มาสองชื่ออย่างเดียวมาผู้ชมผมบอกเลยตรงนี้แหละต้องมีคนเห็นบ้างอะจริงๆแงดู กริบเลย นิ่ง <laughs> ไหนคุณผู้ชม <laughs> นิ่งเลย ไม่เห็นมีใครมาเลยคุณผู้ชมฮะไหนคุณผู้ชมบอกว่ามันจะได้ผลมันไม่เห็นมันจะได้ผลเลยคุณผู้ชมทำไมคนอื่นมันได้ทำไมกูไม่ได้ให้ตายเถอะ <laughs> ไม่นะคุณผู้ชมผมไม่เชื่อมันจะไม่สำเร็จเราต้องลองเฮ้ย โคโยตี้เฮ้ยเฮ้ย แนนโนผู้ชม <laughs> แนนโน <laughs> สนุกก็แหละ <laughs> ขึ้นปลิวปักเลยละกันผู้ชมนี่แน่สะหน่อยไหมเนี่ย สะหน่อยหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย เออไร้ค่าจะจัดถ้าปักธงกูหรือว่ามันจะไกลไปคุณผู้ชมแน่ๆผมว่าไกลไปพวกนี้จะสายตาสั้นหรือเปล่าคุณผู้ชมอะลองใกล้เลยตรงนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชมฮะตรงนี้เลยอะ ผมว่าระยะทางมันไม่ใช่คำตอบอะคุณผู้ชมฮะงั้นผมปักต่อหน้าเลยคุณผู้ชมมาดูดิว่ามึงจะไม่เห็นอีกดูอันนี้กูปักแล้วเอาไปนี่นี่ <laughs> ที่อย่างนี้ได้เห็นนะโอ้สายตาสั้นก็จะจัดให้ตายเถอะแม่ไรค่าตรงกูไรค่าจะจัด ไม่นะ และตอนนี้นะครับผมเราอยู่ณเทือกเขาอีไตไม่ใช่เทือกเขาอันไต <laughs> วันนี้เราจะมาทำตามคำขอโดยการที่มาแอคนะครับผมผู้ชมและก็ทำการปักธงเลยละกันนี่แน่ผมบอกเลยต้องมีคนอึ้งบ้างแหละเฮ้ยต้องมีสักหน่อยบ้างแหละต้องมีคนวิ่งมาหาผมบ้างแหละจริงๆนั่นไงนั่นไงคุณผู้ชมครับผมนั่นไงฮะผมว่าต้องมีคนมาหาผมบ้างแหละ ขยับตัวนิดหน่อยขยับตัวนิดนึงวิ่งมาวิ่งมาทางเทือกเขาเดี๋ยวนี้นั่นเหล่าวิ่งมาแล้วเอาวิ่งกลับมาแล้วมึงกลับมาทำไมเฮ้ยสนใจกันหน่อยธงอยู่ตรงนี้สนใจผมหน่อยตรงนั้นน่ะไม่สนใจมาถ่ายรูปด้วยกันหรือเนี่ยธงนี่ธงเนี่ย <coughs> เนี่ยธงเห็นไหมนิ่งครับผมนิ่ง นิ่งมากนิ่งสุดๆทำคลิปไหมใช่ทำคลิปอยู่เอาก็รู้ดิ ทำไมกันทำไมถึงไม่มีใครเห็นผมปักเลย ไม่ได้ สงสัยจะไกลไปหน่อยนะครับผมผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนเราอยากถ่ายรูปจริงๆนะครับผมผมจะปักบนนี้เราจะมาดูกันว่าใครจะมีความพยายามที่จะขึ้นมาหาเราบ้างผู้ชมที่บอกผมว่าถ้าปักธงยังไงก็มีคนสนใจจีบสาวติดแน่นอนผมบอกเลยว่าจะจริงหรือเปล่ามาดูที่การทดลองตรงนี้กันนะผมมาฮะมาผู้ชมปักธงเลยละกัน แง นิ่งนะผมว่านิ่งนะคุณผู้ชมผมว่าเงียบเลยฮะคุณผู้ชมเย้ยอย่าบอกนะมีคนเห็นแล้วไม่น่าเห็นธงของเราแล้วสินะใช่ไหม <laughs> สู้เขาความพยายามของพวกนายคนดูไปประจักษ์เลยว่าพวกนายต้องขึ้นมาหาเราอย่างแน่นอนใช่ไหมเอาล่ะทุกคนเอาใจช่วยกำลังขึ้นบอร์ดมาแล้วตอนนี้ ยังไง มาเพียงแค่สองคนจากสามร้อยหกสิบห้าคนตรงนี้นะ อ้าวขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาหาเราก่อนเดี๋ยวนี้เลยไม่นะกลับมา <laughs> ทำไมคุณผู้ชมไม่เห็นมันจะ work เหมือนที่เขาว่ากันเลยไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยไปนะบางทีผมก็คิดนะครับผมว่าถ้าชุดเอามาแต่ไหนเอาคนใต้บ่นี่เขาไม่สังเกตธงผมแต่เขาสังเกตเห็นชุดผมคุณก็คิดเอาคุณผู้ชมฮะเอามาจากดีแท็กไปเติมกันซะนะไป โอเคผมบางทีถ้าปักน้องจะทำตรงนั้นออกลงมาบางทีถ้าปักธงนะครับผมอาจจะเหมาะกับบางคนเท่านั้นอาจจะ อะไรอีกบางทีที่ผมคิดนะครับผมคือถ้าปักธงมันอาจจะไม่เหมาะกับผมก็เป็นได้เพราะทุกนาทีที่ ลุ้นตรงไหน <laughs> ถามเยอะจังกูจะได้ปิดคลิปไปเนี่ยมันสมัครแบบเป็นแพ็กเกจเราต้องไปสุ่มพอไปสุ่มเสร็จแล้วก็จะได้เอาไปแลกอันนี้เข้าใจปะเนี่ยถ้าปักธงนั้นบางทีอาจจะมีเพียงแค่บางคนที่สามารถใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ผมบอกเลยว่าคนคนนั้น <laughs> ทำไมเนี่ยถามเยอะจังถามเยอะจริงๆเอาในแอป ดีแท็กอะแล้วกูก็ไม่ได้ปิดคลิปสักทีให้ตายเถอะกูพูดไม่จบสักทีกวนอยู่ได้ เอ็มน้องชายพี่แม่งก็แสนเลยว่ะน้องแม่งเอ้ย
เซต
ฮะ
เซตอะไรอ่ะพี่
พี่ไปปักธงมาแม่งไม่มีใครสนใจกูเลยธงกูแม่งราคาตั้งสองหมื่นเจ็ดพันกว่าเพชรราคาแบบแพงนะเอ็มจริงๆถ้าปักธงมันไม่มีใครสนใจกูเลยวะ
มันอยู่ที่คนปักไหมพี่
อันนี้มึงว่ากูเหรอเอ็มแต่กูตัดสินใจแล้วเอ็มกูจะขายรหัสปักธงเอาป่ะน้องชายกูมึงขายเป็นคนแรกเลย
ครับ โอ้เท่าไหร่ล่ะพี่
กูขายเต็มที่เลยห้าหมื่น
โอ้ห้าร้อยได้ไหมพี่
มึงมึงต่อมึงต่อกูน่าเกลียดมากเลย <laughs> มึงต่อกูเหลือห้าร้อยเนี่ยนะเอ็มโอ้โหให้เกียรติรหัสกูด้วยห้าร้อยเหรอเอ็มแต่ว่าห้าร้อยก็โอเคนะเอ็มกูคนรู้รหัสกูก็อาจจะนิดนึงไม่เยอะไม่เยอะมีไอวินไอแบ็คไอจ้าไอตังมึงเยอะ <laughs> เอ็มโคตรเยอะเลยคุณรหัสกูชิบหายแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้รหัสเยอะอาจจะลดราคาได้ก็สักห้าร้อยก็น่าจะโอเคเอ็มกูห้าร้อยถูกเลยนะเอ็มถูกไป
มีแค่ปักธงแค่นี้เหรอพี่
เฮ้ยแต่กูมีชุดฉลามนะ
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
เอาจริงชุดฉลามมึงเอาปะล่ะมีชุดกูอะที่มึงชอบอะ
ไม่พันหนึ่งเลย
มึงให้พันหนึ่งเลยเหรอ โอเคเพิ่มมาตั้งห้าร้อยจัดไปชุดฉลามบวกท่าปักธงแล้วกัน
ใช่พี่ โอ้ยไม่เอาพี่เอาแต่ฉลาม
จัดปักธงกูไม่มีค่าเลยไอ้ตายเถอะจัดไปดิว